เอาเฮ็ดหยังมื้อนี้
ใส่ปุ๋ยถั่ว
<laughs> ใส่ปุ๋ยบักถั่ว <laughs> บักถั่วสายพันธุ์หยังแม่
พันธุ์ฝักยาว
พันธุ์ฝักยาว
<laughs>
รอบนี้ซื้อหรือว่าเก็บเอง
เก็บเอง พันธุ์เอง พันธุ์เจ้าของ พันธุ์จ่งไว้เจ้าของเอง
โอ้ คันว่าคันเก็บพันธุ์เอง มันสิบ่หมากดกคันว่า แม่นอยู่บ่
ดกคือเก่า คันเฮาบำรุงได้
ดกคือเก่า คันบำรุงได้ แล้วแม่คิดว่า แม่สิบำรุงได้อยู่บ่
<laughs> ได้แล้วเนาะ เฮาเพียรเอาจั่งซี้ล่ะ
นี่
ยังสิบ่ได้ คนอาชีพกับของอันนี้พอแฮง
โอ้
ของปลูกของฝัง
เอิ้นว่าปลูกบักถั่วจนหัวหงอกเนาะแม่เนาะ
<laughs> ปลูกถั่วปลูกพริก ยังบักพริกได้บ่ทันได้เป็นเสียหุ่นอยู่
อันนี้ปลูกหน้าฝนก็บ่เป็นปัญหาหยังเลยบ่แม่
บ่
แฮ่งดีบ่
แฮ่งดี ผักงาม
ผักงาม บ่ได้หดน้ำ
ใส่แต่ปุ๋ย
ใส่แต่ปุ๋ย เอ้า บอกวิธีใส่ปุ๋ยแหน่ เฮ็ดจั่งใดนี่ การใส่ปุ๋ยของแม่นี่
ใส่ปุ๋ยพรวนดินน่ะเนาะ
บ่
โรยปุ๋ยใส่กับพรวนดินใส่ฮากมัน
บ่ อันนี้ส่งหญ้าออกก่อนเนาะ
กบฮากมัน กบฮาก กบฮากไว้
กบฮากไว้
กบฮากมันไว้ มันก็ออกมาอีกตัวล่ะ มันมากินปุ๋ย
หัวข่อยได้บ่
บ่กบไว้มันก็บ่ขึ้นตัวล่ะ
เป็นหยังเกาะ
บ่กบดินไว้มันก็จืดปุ๋ย มันบ่งาม
อ๋อ
ฮากมันก็สิออกมากิน
กบปุ๋ยไว้
กบฮาก กบปุ๋ยไว้ ฮากใส่ฮากไว้
คันเฮาบ่เฮ็ดแนวนี้ บ่เอาขี้ดินมาเขี่ยถมไว้
ก็บ่งาม ใส่ปุ๋ยก่อนก็ได้ พรวนดินก่อนก็ได้
อ๋อ ใส่ปุ๋ยก่อนก็ได้ พรวนดินก่อนก็ได้ นี่ เอามาเฮ็ดหยังนี่
ต้นนี่สิโศกหม่องใหม่มันบ่งาม
นี่ โอ้ นี่คือการขนย้าย
<laughs>
สดๆ เลยพี่น้อง คือการขนย้ายต้นกล้า ขุดหลุมไว้ก่อน
น้ำมันแช่แห้ง
โอ้ ขนย้ายทันที มันบ่งาม
บ่ขึ้น ตีเหลือง
เป็นหยังมันคือบ่ขึ้นในความคิด
น้ำมันแช่ น้ำแช่ฮาก
โอ้ มันใกล้น้ำแฮง
ดินมันพังลง แช่พังลง
อ๋อ มันอยู่ตีนคันแทนา ก็เลยย้ายขึ้นมาไว้ข้างเทิง
<laughs>
นี่ สดๆ นี่ ใส่ปุ๋ยเลยบ่บาด นี่ โหย โหยประมาณสองยุบเนาะแม่เนาะ ปึ๊บ เรียบร้อย เอา คือสิบ่เฮ็ดง่ายแท้ ใส่ปุ๋ยพรวนดิน พรวนก่อนจั่งใส่ก็ได้ ใส่ก่อนจั่งพรวนก็ได้ บ่มีหลักการหยังเลย หลักการของแม่ล้วนๆ เลย แม่เฮ็ดจากประสบการณ์เนาะแม่เนาะ แม่มันคือมีสองซ้ำแม่บักถั่วแม่นี่
ตัวนี้มันดินงาม ตัวนั้นดินบ่งาม
แน่ ปลูกพร้อมกันบ่ เอา ไอ้ยะ เอาเด้อ นี่เด้อ นี่ดินงามสิเป็นแนวนี่ ขึ้นค้างแล้วเรียบร้อย
ตัวนี้มันเป็นดินทราย มันดินมันออกฮากไว
โอ้ ทางพุ้น ทางพุ้น <laughs> ยังน้อยๆ อยู่ นี่ ปลูกบนคันแทนา
มันบ่ไหนมันเหี่ยลง มันบ่งามเลย
อยู่นี่คือจั่งแม่เคยปลูกปีแรกแม่นบ่แม่
หือ
เพิ่งเคยปลูกเนาะนี่เนาะ อยู่นี่เนาะ
ไม่เคยได้ปลูกเทื่อ บ่ได้ดุดดิอันนั้นดอก
นี่เทื่อแรกเลยที่เห็นเพิ่นเฮ็ดปลูกเทิงคันแทนาหม่องนี้ เป็นหยังแม่คือเลือกหม่องนี้แม่
เนาะ ก็ดุดดินขึ้นใหม่เนาะ มันดินสูงมันก็ปลูกงาม ดินบ่ทันแจบ
อ๋อ หม่องนี้
บ่ได้
หม่องนี้เพิ่นมีการปรับที่นา คันแทนาก็เลยเป็นดินใหม่ เป็นหน้าดิน เพิ่นก็เลยปลูกซะ จัดเลยจวดๆ หม่องนี้ก็บ่งามคือกันเนาะ
<laughs>
คันมันอยู่อันหม่องตีนคันแทนามันสิบ่งามเนาะแม่เนาะ
มันน้ำมันแช่แห้ง
โอ้ น้ำมันแช่
มันชุ่ม
ตัวนี้บ่ย้ายติ
บ่
โอ้ แล้วแต่อารมณ์เพิ่นอยู่
ตามกรรมมัน
โอ้ เอา
งามก็งาม บ่งามก็แล้ว
นี่ ผู้เชี่ยวชาญเรื่องการปลูกบักถั่ว อันนี้คือล้างมือ <laughs> โอ้ ธรรมศาสตร์ไง นี่ อ้าว ค้างนี่คือบ่ใส่ไม้ลำปอบาด
มันบ่ได้ บ่ได้สั่น เสียบ งุย
อ๋อ
แบบสั่น
บ่ได้สักหลักดีๆ มันสิงุย คันเฮ็ดแนวนั้นสิย่างบ่ได้นำเนาะ
บ่ได้
อยู่เทิงคันแทนา
ทีแรกว่าจะสั่นหลาย ขี้คร้านแบกไม้ลำปอ
โอ้ ขี้คร้านแบก
หาหลักหาหาง
นี่ อ้าว บาดสิเฮ็ดหยังแม่
เสียบค้างบาดนี้
เสียบค้าง โอ้ มีเวียกเฮ็ดซุมื้ออีหลี เพราะว่าบักถั่วมันใหญ่บ่พร้อมกัน เฮาสิเสียบค้างเพิ่นตอนใดแม่ อย่าบอกว่าตอนนี้เด้
ตอนมันเท้าเครือแล้วเนาะ
ตอนมันเท้าเครือ อธิบายคำว่าเท้าเครือนี่คือหยัง
เท้าเครือ เท้ามือใหม่
นี่บ่ มันสิมียอดยาวๆ ขึ้นแนวนี้
มันออกยอดกับเท้า มันสิเท้าเครือ มันบ่มี มันจับมันก็บ่ขึ้นตัวล่ะ
โอ้
ก็บ่มาก
ตอนยอดเพิ่นยาวๆ นี่เหมือนนี่ยาวๆ แนวนี้
ก็บ่มีแนวเฟือขึ้นมันก็บ่มาก
คันบ่มีค้างบ่มีแนวจับขึ้นสิบ่มาก บ่มีหน่วยบ่
หน่วยมันก็บ่ออกติ
โอ้ นี่เป็นดินใหม่
ไอ้เนาะบาดนี้
ง่ายดีเลยเนาะแม่เนาะ ปลูกอันหน้าฝนนี่เนาะ
ง่ายติ หม่องงามมันก็งาม ให้มันงามก่อนมันสิบ่งาม สวนนี่ ยังปลูกยาก
เสียบเข้าไป แม่เพิ่น จากคลิปที่แล้วแม่เพิ่นเคยบอกว่าคันไม้ไผ่มันสิหมากบ่ดกส่ำไม้ลำปอ เฮาสิมาพิสูจน์คลิปนี้บ่ได้ เพราะว่าในนี้บ่มีไม้ลำปอให้เบิ่งเลย <laughs> เอาว่าคันบำรุงได้เฮ็ดเป็นก็ดกคือกันเนาะ นี่
โอ้ นี่ยังต้น มื้ออื่นสิหามาอีกนะ ยังหลายอยู่
ไม้นี่ก็ตามอัธยาศัย มีหยังก็เสียบเนาะแม่เนาะ
เสียบไปเรื่อยๆก็บ่เป็นหยัง
เสียบไปเรื่อยๆก็บ่เป็นหยัง โอ้ แล้วล่ะบ่
แล้ว เบิดไม้
โอ้ เบิดไม้ อ้าว ขณะนี้เวลา 6 โมง 40 แล้ว ขยันหมั่นแฮง อ้าว นี่เฮ็ดหยังบาดนี้
ใส่ปุ๋ยพริกแหน่ โหระพาแหน่
โอ้
เขือแหน่
เขือแหน่ สวนผสมบ่
สวนผสม
สวนผสมอเจาะแอะแจะอยู่เทิงคันแทนา อันนี้ก็ดุดไม้กันบ่แม่
บ่
ดินเก่า
ดินเก่าไฟไหม้
ไฟไหม้ ดินไฟไหม้ สวนอเจาะแอะแจะ ปุ๋ยที่เหลือจากการใส่บักถั่วบักหั่นล่ะ ก็เอามาใส่บักพริกต่อกันนะ สวนนี่แปนอยู่ แสดงว่ามันมาโศกดูเนาะแม่เนาะ
ใส่ปุ๋ยสองเทื่อแล้ว
โอ้ สวนนั้นอยากฮกแม่จักหน่อย
จักหน่อยสิพาไปถ่ายบักพริกมื้ออื่น
มื้ออื่นไปเบิ่งบักพริกอยู่โพนเนาะ
<laughs> งามหลาย
สวนอเจาะอีหลี อันนี้บ่แม่นปุ๋ยเคมีเนาะแม่เนาะ
บ่
เป็นสารปรับสภาพดินเนาะ ดินเฮาอยู่นี่เพิ่นมักกับปุ๋ยนี่แม่นบ่แม่
มักกับปุ๋ยดินทราย อันกับปุ๋ยอันนี้มักกับดินทราย
โอ้
บ่มีเพลี้ยมีบ้งกินได้ล่ะ ใส่ปุ๋ยอันนี้
บ่มีเพลี้ยบ่มีบ้ง
โคตรบ่งอ
โฆษณาปุ๋ยเด้อค่ะ
<laughs>
แต่ว่าบ่ได้ส่วนแบ่งทางการตลาดเนาะ อยากบอกต่อซื่อๆ แต่ว่าก็ดินไผดินมันคือว่าล่ะวะ เหยียบผักเพิ่นเด้อบัดนี้
ปุ๋ยสิงโต
ปุ๋ยสิงโต โอ้ย เหยียบแล้วพี่น้อง
อันนี้ก็บ่แม่นของอันถิ่มได้นี่ ของกินได้นี่
อันนี้หยังแม่
ดอกกระเจียว
ดอกกระเจียว เคยดอกแล้วบ่
ได้กินอยู่
โอ้ กินอยู่คนนั้นน่ะ ใส่ปุ๋ยให้พอ โอ้ นี่บักพริกมากแล้วเด้อค่ะ บักพริก
<laughs>
นี่ได้กินแล้ว อู้ บักพริกหนุ่ม
เจาะไอ้แจ๊ะ
เจาะไอ้แจ๊ะ
เบิดถังบ่พอจ่อย
ปุ๋ยเบิดแล้ว
บ่พอผักบัว
นั่นก็คือผักบัว
เมือบัดนี้ค่ำ
เอ้า จั่งมาเบิ่งมื้อใหม่ว่าสิพาเฮ็ดหยังอีกเนาะ สวัสดี สวีดัสไปแล้ว บ๊ายบาย